สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องแชมเปี้ยนฟาร์มนะจ๊ะวันนี้มาอัปเดตอาการนะคะ ของคุณแม่นะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ที่ลืมตาได้6วันนะคะ บุญช่วยกับบุญถึงนะคะ ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ตัวผู้นะคะ ส่วนแม่พันธุ์นะคะ คุณแม่หลังจากที่ ลุกไม่ได้เนาะแข้งขาอ่อนแรงนะคะ ตอนนี้ก็ยืนนะคะ ยืนได้กินได้นะคะ แต่ยามคืนนี่น้องก็สิ ยังลุกเองบ่ได้นะคะท่านผู้ชมก็คือเราต้องจับยืนนะคะ ยังแข้งขาอ่อนแรงอยู่นะคะ แคลเซียมเขาใส่ทุกมื้อนะคะ ใส่ทุกวันนะ แต่ตัวยาบำรุงเนี่ยเราปรับนะคะมื้ออื่นก็สิปรับเป็นยาอีกตัวหนึ่งนะคะ ยาบำรุงนะคะ สิบ่ได้ใส่ซ้ำๆชนิดกันนะคะ นี่ก็ต่อไปก็สิห่างมื้อนี้แคลเซียมมื้ออื่นยาบำรุงนะคะ เป็นอัน step ของการดูแลแพะแข้งขาอ่อนแรงนะคะ ของส้มเนาะ แต่ละฟาร์มอาจจะมีวิธีบ่คือกัน แต่ละฟาร์มอาจจะมีการวินิจฉัยนะคะ ภาวะแข้งขาอ่อนแรงนะคะ ของแม่พันธุ์แพะเนี่ยหรือพ่อพันธุ์เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างของน้องส้มนี่อย่างที่เบิงมาเขต 2-3 เขตนะคะ ที่ว่าเป็นเกิดจากพยาธินะคะ เขาก็เบิงตานะคะ เบิงตามโตเบิงลำ เบิงตามผิวหนังมีพยาธิแบบปรสิตมีเห็บมีหยังบองสินะคะ แล้วก็ เบิงขนฟูๆนะคะขนฟูๆเบิงเปลือกตาเบิง เหงือกนะคะ แล้วก็เบิงจิ้มนะคะสี บ่มีเลือดนี่ก็ นั่นแหละค่ะ เป็นภาวะของแพะนะคะที่เป็นพยาธินะคะ พยาธิเป็นหยังพยาธิจึงเฮ็ดภาวะถึงเฮ็ดให้ แข้งขาอ่อนแรงนะคะ ในความเข้าใจของน้องส้มก็คือ พยาธิที่อยู่ในตัวแพะมันเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะที่มาดูด กินอาหารนะคะ พวก วิตามินอย่างที่แม่แพะเขาสร้างอ่ะสิ่งที่เขาสร้างในโตของแพะนะคะ เอามาเลี้ยงเจ้าของนะคะ แทนที่กระบวนการเผาผลาญของร่างกายแพะนี่พอสร้างแล้วปั๊บ อาหารเป็นพลังงานเราสิได้มาเลี้ยงตัวแพะ แต่พลังงานส่วนนั้นนี่ก็คือพยาธิเอาไปกิน นะคะ เนาะพอพยาธิเอาไปกินปั๊บมันก็สิเกิดภาวะ ขาดนะคะ ขาดสารอาหารแคลเซียมนู่นนี่นั่นนะคะบ่ว่าคนบ่ว่าแพะนะคะ ถ้าขาดสารอาหารน่ะสิ่งที่ตามมาก็คือความเจ็บป่วยของร่างกายนะคะ แพะก็คือกันนะคะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เนาะ ความเข้าใจของน้องส้มนะ จากการศึกษานะคะ พบว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ จากการเลี้ยงแพะมา4เข้าปีที่4ปีเข้า5ปีนะคะ พบว่าแพะที่ตายส่วนมากนะคะ เกิดจากพยาธินะคะ อันนี้เป็นความจริงนะคะ ความจริงของคนที่เลี้ยงแพะนะคะ สมสิว่าใดมาโลกสวยว่าอาจจะแพะตัวงามๆให้พี่น้องได้ชมเนาะ มีปัญหาก็ต้องบอกนะคะว่าเลี้ยงแพะมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ จาก อดีตนะคะ เกษตรกรหลายๆท่านเนาะหันมาเลี้ยงแพะเพราะมองว่า กิโลนะคะ ราคาเนื้อมันสูงนะคะ ให้แลกเปลี่ยนเบิ่งกันก่อนว่า ก่อนสิได้ขายเนื้อราคาสูงๆนะคะ คนที่เลี้ยงแพะนะคะ ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ มันไม่ได้สวยงามนะคะ ในการเดินทางนะคะ ของการเลี้ยงแพะ ก็สิประมาณนี้นะคะ พยายามดูแลรักษานะคะ แม่พันธุ์ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่แข็งแรงมากนะคะท่านผู้ชม แต่เนื่องจาก สมยังจัดการเรื่องพยาธิยังบ่ได้เนาะบวกกับโรงเรือนวัวตรงนี้นะคะ มันเป็นปูนน้ำนะคะ วงจรพยาธิมันก็เลยยังอยู่ในนี่อยู่นะคะ แต่สิให้ยกไม้ยกพื้นนะคะ คุณทรัพย์ยังมันก็ยากเนาะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้เป็นความจริงของสภาวะโลกปัจจุบันนะคะ เพราะยังรักนะคะ ถึงยังเลี้ยงนะคะ เพราะยังชอบการเลี้ยงแพะนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคเราก็ยังจะอยู่กับมันนะคะ อยู่กับปัญหานะคะ แล้วก็แก้ไปนะคะท่านผู้ชม แก้ไป นะ บ่ต้องท้อเด้อ ใครที่เลี้ยงแพะอยู่นะคะ แต่กะถ้ามีเอียงที่หาตังได้หลายกว่าแพะนะคะ ก็ ไม่ได้ให้ทิ้งแพะนะคะ ลองปรับเบิ่งนะคะ อย่างสมกับปลูกผักปลอดสารพิษอยู่นะคะ เฮ็ดผักแต่ใช้มูลแพะนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ ถ้าผู้ใดเลี้ยงแพะแล้วเฮ็ดผักสวนครัวนะ ปลูกผักกินเองนะสิหลงเสน่ห์แบบสมนะคะ ทุกมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้อัปเดตพี่น้องปานใดนะคะ เพราะว่ายากหลายนะคะ ยากหลายเลยล่ะค่ะช่วงนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวน้องสมไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ไปทำงานก่อนนะจ๊ะ ไม่อยากเข้าสายนะจ๊ะ ไม่อยากเข้าสาย ไม่อยากเข้าสายนะคะ ภารกิจยามเช้าคือการป้อนนมแพะนะคะ ไป เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือซะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะจากประสบการณ์ที่น้องส้ม เคยเลี้ยงแพะมานะคะ จากประสบการณ์จริงๆนะคะ แลกเปลี่ยนกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ การดูแลแพะแข้งขาอ่อนแรงนะคะ มันมีหลากหลายวิธีนะคะ มันอยู่ที่ ความคิดแต่ละคนเนาะมันเป็นความคิดหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาของแต่ละคนนะคะ เอามาใส่เอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะไผมีวิธีอื่นนะคะก็มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปเนาะเพราะว่าบางที่วิธีของน้องสมบ่แม่นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ เพียงแต่ว่าน้องสมแลกเปลี่ยนเพื่อที่สิเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้กับเกษตรกรที่ประสบปัญหานะคะ แม่แพะแข้งขาอ่อนแรง หรือแพะแข้งขาอ่อนแรงนะคะ ให้ลองหันมาเบิ่งพยาธินะคะ ของแพะก่อนนะคะเนาะไปอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า